เฮ้ยพร้อมเฮ้ย มาจับพอดีเลย
จับพอดีอะ
มาจะปุ้นนี่
แล้วลงเร็วขนาดไปกันอะ ขาสั่น
ถ้าเป็นสนามบินลงกีดอะ เดี๋ยวเครื่องบินลงจอดรถลงจอดเนี่ยฮะ
มาหมดแล้ว มือสั่น มือสั่นตาลิบันตาลิบัน แวด